สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับวาโยอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเอาต้นไม้2ต้นมาปลูกนะครับผมเป็นฟิโลเดนดรอนเบอร์กินนะครับผมกับกวักมรกตนะครับผมโอ้โทษทีเรียกผิดเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับผมตัวผู้นะครับผมเพราะว่าวาโยมีตัวเมียอยู่แล้วนะครับผมอันดับแรกสิ่งที่วาโยทำประจำก็คือรองก้นด้วยนะครับผมมะพร้าวสับนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ดินมัน หลุดลงไปหรือวิธีหนึ่งก็คือเพื่อให้มันระบายน้ำได้ดีไม่มีน้ำขังนั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็เอาดินนะครับผมโปะหน้า มะพร้าวสับเล็กน้อยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้สัมผัสมะพร้าวโดยตรงเพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำนะครับผมหลังจากนั้นสิ่งที่ผมขาดไม่ได้ก็คือนะครับผมออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับผมใส่ลงไปนะครับผมเพื่อที่จะให้มี คุณค่าทางสารอาหารนะครับผมในดินนะครับผมนอกจากนั้นก็ตามด้วยนะครับผมสตาร์เกิลจีนะครับผม ที่เอาไว้ฆ่าแมลงต่างๆนะครับผมในต้นไม้นะครับผมอันนี้คือสูตรที่ใส่ประจำอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายอันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมาเลือกในส่วนของ ดินนะครับผมดูนะครับผมว่ารากเป็นยังไงนะครับผมสิ่งที่ได้มาจากร้านนะครับผมอันนี้เอฟใน Facebook มานะครับผมรู้จักกันกับพ่อค้าก็เลยเอฟมา รากเขาสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับผมวัสดุที่ใส่ก็ดีก็เลยแต่มันยังชื้นอยู่ครับทุกคนก็เลยไม่อยากจะทำลายน้องมากนะครับผมเนื่องจากมันสภาพดีก็เลยใส่เข้าไปเอาไว้ให้มันโตได้สักระยะหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนกระถางกันใหม่แล้วก็ดินนะครับผม เพราะว่าดูแล้ว มันดีมากโอเคมากรากทุกอย่างไม่มีแมลงไม่มีเพลี้ยไม่มีศัตรูพืชเราก็สามารถปลูกต้นเบอร์กินได้นะครับผม ที่ชอบเพราะว่าใบมันสวยดีนะครับมันมีลายที่แปลกดีนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีก็เอามาอวดได้นะครับผมเอาไม่ต้องตกใจนะครับถ้าทุกคนเห็นว่าที่มี ควันขึ้นมาบ่อยๆตอนนี้ <laughs> ผมวางกล้องไว้ที่หน้ายาจุดกันยุงเพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายทำตอนกลางคืนหลังบ้านยุงเยอะมากเลยครับเนื่องจากว่าหลังบ้านเราเป็น พื้นที่ที่เราปลูกต้นไม้ไม่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนแคคตัสแล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะครับผมที่มีอยู่หลังบ้านนะครับดังนั้นทำให้หลังบ้านของเรานะครับมียุงเยอะนะครับผมก็เลยต้องจุดยากันยุงกันหน่อยนะครับผมหลังจากที่เราใส่ต้นเรียบร้อยเราก็กลบหน้าดินให้มันสวยงามนะครับเคาะเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่มีช่องว่างนะครับมันจะได้อยู่ต้นไม้นะครับผมแล้วเราก็ทำต้นนี้อย่างสวยงามเห็นไหมครับผมเบอร์กินต้นแรกของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนกันครับทุกคนนะครับแก้วสารพัดนึกตัวผู้แต่ดูจากสภาพแล้วต้นนี้ น่าจะต้องเอาดินออกเยอะนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมายนะครับ จริงๆเขาก็เลี้ยงดีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะระบายมากกว่านี้ ผมก็เลยเอาในส่วนของตัวดินออกนะครับ จะได้ให้มันอยู่กับเราแล้วก็เข้าไปอยู่ในโรงเรือนของเราได้อย่างไม่ผิดแผกจากต้นอื่นมากนักนะครับ เพราะว่า ตัวเมียที่ผมมีอยู่ก็แตกแล้วก็งอกเร็วมากนะครับ ผมก็เลยมาในส่วนของตัวแก้วสารพัดนึกตัวผู้อันนี้ได้มาจะได้มาอยู่ด้วยกัน จะได้แบบงอกงามไปด้วยกันนะครับผม ก็ตั้งใจนิดนึงในการดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำรุนแรงเกินไปรากของมันอาจจะเสียหายได้ในการทำสวนหรือดูแลสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชเราก็ต้องใส่ใจนะครับผม หลังจากออกได้ระยะหนึ่งก็ดูแล้วไม่มีแมลงไม่มีศัตรูพืชต่างๆ เราก็ เอาไปลงดินนะครับผมทุกคนใส่กระถางของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ใส่กระถางขนาดกลางอยู่นะครับ ไม่ได้ใส่กลางตัวใหญ่นะครับ อยากให้มันแบบ โตโตออกมางอกงามมากกว่านี้แล้วค่อยใส่ตัวกระถางใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูพอดีกันกับสิ่งที่เราใส่ไป เพราะว่าถ้าเราเลือกกระถางตอนนี้ที่มันใหญ่เกินไปนะครับผม มันก็จะมีความชื้นแล้วก็มีน้ำมากเกิน ก็เลยใส่ตัวกระถางพอดีของต้นของมัน ซึ่งพอเราใส่ปุ๊บมันก็พอดีสวยงามปรับผมเท่าที่ผมดูนะครับผม อันนี้ครับผมก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผม จะได้ต้นที่สวยงาม2ต้นเลยเห็นไหมครับทุกคนเบอร์กินครับผมกับแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับ ถ้ามันมีอะไรที่แบบไม่สวยงามหรือว่าใบมันพันกันแบบ ใบมันเกี่ยวซ้ายขวาทีผมก็จะชอบจัดมันให้มันแบบ โล่งโปร่งสบายนะครับผม เพราะว่าเมื่อที่เราจัดปุ๊บเราก็จะใส่ ดินได้ใส่ต้นไม้ให้มันอยู่พยุงได้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้โรยหน้าด้วย pepper นะครับผมพวกหินภูเขาไฟเล็กๆน้อยๆหรือว่า มันผมอยากให้มันอยู่ได้ของมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาพวกหินต่างๆมาตกแต่งบนหน้ากระถางทำไมถึงตกแต่งครับผมมันสวยครับผมไม่มีอะไรมากเลยครับผมเพราะว่าเวลารดน้ำแล้วมันไม่ค่อย แบบไม่ค่อยกระเด็นไม่ฟุ้งไปที่อื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นดินแบบนี้เราจะมองเห็นถ้ามันสมมุติว่าวันนี้มีพวกตะเข็บพวกลูกตะขาบหรือแมลงต่างๆมาเราก็จะมองเห็น แต่ถ้าเราใส่ในส่วนของตัว แล้วเราเรียบร้อยเราก็จะพาไปปลูกที่สวนนะครับผมในโรงเรือนของเรานะครับผมทุกคนและยังไงก็ไปติดตามนะครับผมคลิปในสวนต่อไปนะครับ